สวัสดีครับ ผมโกติมิตซู JMC นะครับว่าเรามาพบกับ ยามเย็นเหมือนเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามีชุดแต่งใหม่นะครับสำหรับพวกเรามิตซู JMC มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก หนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมก็มาเลยชมกันเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ชุดแต่งที่ผมบอกว่าใหม่สำหรับพวกเรามิตซู JMC ก็เพราะว่าเขาเพิ่งที่จะมาดิวกับเรานะครับ เป็นชุดแต่งไลเคนอ่าชุดแต่งไลเคนนี้ก็ คุณสมบัติของเขานะครับ ก็จะออกแนวดุๆนะครับ แบบแนวบึกบึกบึนมากขึ้นนะครับ ผมแต่ว่าชุดแต่งนี้เขาไม่ได้มีไฟ daylight นะครับอ่าทั้งด้านหน้าเราก็จะเล่นเป็นจุดสีแดงแบบนี้นะครับ ออกแนวแบบสปอร์ตนิดหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ ชุดแต่งนี้ให้โทนอารมณ์แบบว่าดูดุ จริง ๆนะครับ ผมอ่า ก็เดี๋ยวลอง pan ดูเลยครับ ลอง pan รอบๆนี่ ความจริงอ่ะชุดแต่งเนี้ยก็อ่ะ เห็นมานานแล้ว เออ แล้วเราก็พยายามจะหาหาซัพพลายเออร์ที่ที่จะมาดีลกับเรานะครับ จนว่าวันนี้เขาพร้อมแล้วเขาได้เห็นผลงานแล้วแล้วไงว่าพวกเราขาย Xpander เยอะมากนะครับเขาก็ติดต่อเข้ามาก็ยินดีเลยนะครับสำหรับร้านแต่งรถใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ติดต่อพวกเรามิตซู JMC เข้ามาได้เลยนะครับ เราก็จะเอามานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับถัดขึ้นมาด้านบน ตัวอักษรด้านหน้านี้นะครับ เจ้าของรถคือพี่นัทพี่นัทบอกว่าอยากได้เป็นดำด้านนะครับ เราก็จัดให้เลยนะครับ เป็นตัวอักษรดำด้านนะครับ ผม เพราะว่า ชุดแต่งเขาเนี่ยจะเป็นขาวตัดดำด้าน เพราะฉะนั้นตัวอักษรเขาก็เลือกที่จะเป็นดำด้านด้วยเช่นกันนะครับถัดมาด้านนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมของเขาเป็นสีเหลืองนะครับ แต่คันนี้เราใส่เป็นไฟ แอล อี ดี mini lane นะครับ ให้แสงสีขาวปาบ แบบนี้นะครับ เป็นกระบอกแก้วสวยๆเลย แล้วก็ให้ลำแสงที่มากขึ้นกว่าเดิม คือผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไฟไฟของเขาเนี่ยอของเดิมเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองและบวกกับ ดีไซน์ไฟหน้าที่เป็น T-shape แบบนี้นะครับ ก็ การดีไซน์ไฟหน้าเป็น T-shape มันทำให้รถนั้นดูอ่าทำให้แสงไฟที่เป็นสีเหลืองนั้นดูสว่างมากขึ้นนะครับ แต่ว่า สำหรับบางคนที่มองว่าไฟยังสว่างไม่เพียงพอ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างครับอ่านี่คันนี้ที่เราเริ่มต้นดูมาทั้งหมดนี่คืออยู่ใน รายการที่เราแถมแล้วที่เราแต่งเข้าไปนะครับผมอ่าสำหรับด้านข้างนะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แบบนี้ของเดิมของโรงงานนะครับ แบบนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็บอกเลยว่า ถ้า ชอบ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ อยากจะเปลี่ยนแนวหรือว่าอยากจะแต่งให้เป็นสีดำด้าน เอ้ยเป็นเป็นสีดำนะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ โดยโดยคงคอนเซ็ปต์ทั้งแม็ก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า แต่ถ้า สิบเก้า ผมต้องเซ็ตช่วงล่างเซ็ตโช้คแล้วนะครับผมเพราะว่ามันโอ oversize เป็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับผมก็จะต้อง ขยายหน้ายางให้กว้างขึ้น และก็ลดแก้มยางลงมาอ่าคือเมื่อไหร่ที่หน้ายางกว้าง เราก็ควรจะลดแก้มยางลงนิดนึง แต่ทีนี้พอเราสมมุติว่าเป็นแม็กขอบ สิบเก้า เราจำเป็นที่ต้องใส่หน้ายางแก้มยางเนี่ย บางลงมาทำให้รถกระด้างนะครับ แต่ว่ามันก็ดูสปอร์ตขึ้นสะเทือนมากขึ้น แต่ก็จะดูสวยเต็มซุ้ม ความสวยต้องแลกกับความนุ่มนวลนะครับผมอ่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งเหมือนกันสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ชุดแต่งไลเคนมีตรงนี้ให้นะครับ ตัวอักษรโลโก้ของเขาสวยๆเด่นๆแบบนี้ มาแล้วก็ถัดมาอีกนิดหนึ่งด้านบนนะเราเล่นดำด้านมาตั้งแต่สเกิร์ตตั้งแต่ตัวอักษรนะครับผมแล้วก็มาถึงเบ้ามือจับประตูตรงนี้นะครับพี่นัทได้เลือกเป็นตัวครอบเบ้ามือจับสีดำด้านนะครับ แล้วก็นี่ตัวครอบเบ้ามือนะครับ แล้วก็ตัวกันรอยนะครับ เป็นลำด้านเพื่อคุมโทนรถนี่คิ้วกันสาดมีให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น item ที่ standard มากๆเลย แต่ว่าต้องบอกว่า กันสาดนี้เป็นทรงที่เขาเรียกว่าเป็นทรงคล้ายๆทรงสูงนะครับ ผมก็ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ผมแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับสำหรับชุดแต่งไลเคนนะครับ ผมก็ ชุดแต่งไลเคนด้านท้ายนะครับ จะเป็นท่อคู่ ตากล้องมานี่เร็วเร็ว ตากล้องเดินช้ามากเลย อ่า ด้านหลังนะครับแบบเป็นท่อคู่นะครับ ซึ่งท่อคู่นี้ของเขาไม่ได้เป็นโครเมียมนะของเขาจะเป็นสีเทานะครับสำหรับชุดแต่งนี้ แล้วก็เล่นดีไซน์นะครับขีดสีแดงตรงนี้ตัดกับสีดำด้าน และก็สีตัวรถ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระจังแบบเหมือนรังผึ้งนะครับ ผมไม่ได้มีไฟเบรกหรือไฟทับทิม อ่า อันนี้คือดีไซน์ของชุดแต่งไลเคนของเขานะครับ เซ็นเซอร์ถอยติดให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ นี่ ดูภายในกันบ้าง ปั๊บ นี่ และสำหรับภายในนะครับ เราปูด้วยผ้ายาง กระดุม อันนี้คือสเปคที่เราแถมนะครับ คือวัสดุเป็นยางนะครับ ผมเป็นผ้ายางกระดุมดำขอบแดงนะครับ แบบนี้ปูให้เต็มคันเหมือนกัน คือ หก ดี เหมือนกันอันนี้นะครับ นี่ เห็นไหมว่าสิ่งที่เราแถมคือมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครที่ต้องการเพิ่มคุณสมบัติของวัสดุหรือของแต่งต่างๆ ก็สามารถอัปเกรดได้ อย่างเช่น ต้องการเปลี่ยนจาก ผ้ายางในแบบ ยางนะครับ เป็นหนังนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มส่วนต่างได้นะครับผม อีกนิดนึงต่อที่ไฟท้ายกันนิดหน่อย นี่สำหรับไฟหน้า T-shape แล้วไฟท้ายหลังก็เป็น T-shape แบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะคือขับขับบนถนนนี่รู้เลยนะว่าเป็นรถ Xpander อ่า อันนี้คือก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่า ไฟเลี้ยวเขาจะมีจะงอยเล็กๆ อ่า ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว บางคนอาจจะให้คอมเมนต์ว่า เฮ้ย ไฟเลี้ยวแบบเล็กมากเลย เออ แต่ไฟนี้เขาใหญ่ไง <laughs> ไฟนี้ก็ใหญ่แล้วไฟไฟหรี่หลังเนี่ยก็ใหญ่แล้วไฟนี้เล็กนิดเดียวแต่ว่ามันคือดีไซน์นะครับมันคือดีไซน์นั่นแหละส่วนไฟถอยนะครับอยู่ตรงนี้เป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับนี่ตรงนี้เลยอ่าก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจะมา ทำอัดคลิปให้ดูว่าไฟไหนคือไฟไหนนะครับไอ้โคมเนี่ยมันมีไฟอะไรบ้างนะครับผมไปต่อกันที่ด้านในกันเลย แวะตรงกลางเลยครับ ตรงกลางนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือก็คือ อ่าสครับเพจกันรอยครับ แหมผมจะพูดถึงจอพวกพวกกดต่ำเลย <laughs> อ่าโอเคสครับเพจกันรอยแบบสองชั้นนะครับเรามีแถมให้อยู่แล้วแล้วก็นี่เห็นไหมครับว่า นี่วัสดุเป็นอย่างนี้คือหลายชิ้นมากๆเลยครับ นี่นี่อันนี้คือสิ่งที่เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ด้านบนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับรถครอบครัวก็คือจอกลางขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เราได้ติดตั้งเข้าไปนะครับผม มาต่อกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับในเมื่อมีจอกลางคำถามที่ลูกค้าหลายคนถามว่าใช้จอหน้าเดิมจอแล้วก็ติดจอกลางเพิ่มได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ว่าภาพไม่เสถียรเพราะฉะนั้นการถ้าการที่เราจะใช้จอกลางหรือว่าอยากติดตั้งจอกลางนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนจอหน้าเป็น Android เพราะว่า สามารถทำ ทำเขาเรียกอะไรเล่นลูกเล่นได้ได้มากกว่านะครับมากกว่าจอเดิมของรถ มาต่อกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับว่า ด้านหน้านะครับเราอัปเดตเราเปลี่ยนอ่าเราเปลี่ยนก่อนเลยเปลี่ยนจอหน้าเป็นจอ Android ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix เปิด จี พี เอส เปรียบเสมือนเอาแท็บเล็ตมาตั้งนะครับผมก็ อันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะครับกล้องหน้ารถแบบ Android นี่ด้านบนอันนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันบนจอนะครับดูไฟล์ย้อนหลังได้เลยนะครับในเมื่อในได้ทุกสถานการณ์ได้ทุกเวลาที่เราอยากดูนะครับผมอันนี้ก็คือเราอยากรู้ว่าผัวเราไปไหนอยากรู้ว่าเมียเราไปไหนเราเปิดดูเลยครับอ่าแต่ก็บอกเลยบอกได้ด้วยเหมือนกันครับว่ามันสามารถลบไฟล์ได้นี่ เฮ้ยเป็น item ที่ดีนะก็ชอบมากเลยคือคือผมมองตรงรถผมไม่มีกล้องนะ รถผมไม่ติดเด็ดขาดไม่ติดกล้องเด็ดขาด <laughs> เพราะว่าผม ใช้รถบ่อยอ่าก็เลยแบบเฮ้ยไม่เอากล้องหน้ารถอย่าติดติดไม่ได้เลย <laughs> อันตราย อันตรายคือบางทีไอ้อุบัติเหตุไม่กลัวหรอกกลัวบ้านแตกมากกว่าไงเลยไม่ติด <laughs> และตรงนี้นะครับที่เห็นและแปลกตากว่าชาวบ้านก็คือจอกะระยะของเซ็นเซอร์ถอยที่เราติดตั้งไปสี่จุดด้วยนั่นเองนะครับก็คือจอตัวนี้จะบอกระยะ เลยนะครับว่าเรา อ่าเราจอดรถเนี่ยเราระหว่างที่เราจอดรถเนี่ยเราอยู่ห่างจากวัตถุด้านหลังกี่เมตรนะครับผมอ่าโดยที่เขาจะบอก มีเส้นบอกนะครับแล้วก็มีตัวเลขบอกด้วยนะครับเป็นไงครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยแต่กล้องเราก็มานี่ตากล้องมันช้าจังวะ มันยิ้มมันขำอยู่หลังเนี่ยอยากผมอยากจะให้ดูตากล้องผมจริงๆอ่านั่นแหละว่า เป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งใหม่ของพวกเรามิตซู JMC นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานใครชอบแนวดุๆแบบนี้นะครับ ก็ บอกพวกเราได้เลย ชอบชุดแต่งไหนลองส่งมา เราไม่มีเดี๋ยวเราหาให้นะครับผมความจริงอันนี้ก็เพิ่งจะมาเลยนะพี่นัทเขาก็ ส่งมาว่า <coughs> มีชุดแต่งนี้ไหมพี่ชอบ จริงๆ ตอนแรกยังไม่มีนะ แต่พอลูกค้าทักมาว่ามีไหมมีเลยนะครับผมทันทีมีเลยนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ผมโกตีนะครับ แล้วก็ทีมงานมิตซู JMC ทุกท่านขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ